กล่าวสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในวิดีโอนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆเพิ่มยอดไลค์ยอดถูกใจของคลิปวิดีโอTikTok นะผมทำยังไงก็ดูกันได้เลยนะผมอันดับแรกนะผมเป็นเว็บ search ที่ Google นะผม smmdora นะผมแล้วก็เติม .com เข้าไปนะผม DORA นะผมแล้วก็เติม dot นะผม com นะผม search ออกไปได้เลยนะ อะไรจะขึ้นหน้าเว็บไซต์อย่างนี้กับเพื่อนๆเลยนะผมไปเพื่อนๆไปสมัครใช้งานนั่นก่อนเลยนะคลิกเข้าไปนะผมประกอบชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะผมพอติ๊กเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้นะผมก็กดสมัครใช้งานเนี่ยเลยนะครับ หลังจากสมัครใช้งานเนี่ยเสร็จเรียบร้อยนะผมเป็นเพื่อนไปลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะ กรอกชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านนะผมแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะผม เข้าสู่หน้าเว็บไซต์อย่างนี้แล้วนะผมก็เป็นเว็บไซต์ของเราเลยนะผมก็มาดูในส่วนของหมวดหมู่เลยนะผมคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเพื่อนๆเลือกกันเลยทีเดียวนะผมนอกFacebook นะผม TikTok Instagram นอกจากนี้ก็กำลังจะมีแพลตฟอร์มอื่นๆนะผมทยอยเข้าสู่เว็บไซต์นะผมให้เพื่อนมาดูในส่วนของ TikTok นะผมวันนี้นะครับเพิ่มถูกใจคลิปวิดีโอนะผมคลิกเข้าไปได้เลยนะ ในส่วนของบริการนะผมเลือกบริการที่เพื่อนสนใจกันได้เลยนะผมเลือกแล้วก็อ่านคำอธิบายกันเลยนะผมอ่านเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนๆในส่วนของลิงก์นะผมก็ให้เพื่อนไป copy ลิงก์คลิปวิดีโอของเพื่อนที่อยากจะเพิ่มยอดถูกใจยอดหัวใจของเพื่อนได้เลยนะผม หรือว่ายอดไลค์นั่นเองกดวางลิงก์ได้เลยนะ ในส่วนของจำนวนนะผมขั้นต่ำก็ระบุไว้ที่10ไลค์10หัวใจนะผมก็ใส่จำนวนนี้เพื่อนต้องการที่อยากจะเพิ่มไลค์เข้าไปได้เลยนะผม ก็ไปสัก100หัวใจ100ไลค์แล้วกันนะ กดส่งได้เลยนะผม กดส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้กับเพื่อนๆนะผมหรือว่าใบเสร็จของเรานะผมตอนนี้ยอดไลค์ยอดถูกใจของเราก็กำลังทยอยเพิ่มขึ้นมานะครับก็ให้เพื่อนรอสักพักหนึ่งนะผมในระหว่างที่รอนะผมก็ขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆเลยละกันนะผม ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผม ก็จะในส่วนของรหัสตรงนี้นะผมที่ อะไรให้ดูเนี่ยผมก็จะบอกรหัสออเดอร์ของเรานะผมวันที่ก็บอกวันที่และเวลาที่เราสั่งซื้อไปนะผมลิงก์ก็คือลิงก์คลิปวิดีโอที่เราเพิ่มยอดไลค์ไปนั่นเองครับค่าใช้จ่ายก็1บาท70 สตางค์นะครับผมต่อ100ไลค์100หัวใจกันเลยทีเดียวนะครับ บริการก็เพิ่มไลค์ TikTok นะครับผม สถานะก็กำลังประมวลผลนะก็รอสักพักหนึ่งนะครับผม อันนี้ส่วนของเมนูเติมเงินนะผมก็จะมี4ช่องทางการเติมเงินได้กับเพื่อนๆเลยนะผมนอกจากสแกน QR code นะผมก็สแกนได้ทุกธนาคารกันเลยทีเดียวนะผม True Money Wallet นะผม Crypto Perfect Money นะ มาดูในส่วนของสแกน QR code นะผมคลิกเข้าไปนะผมใส่ยอดจำนวนเงินนี้เพื่อนต้องการเติมเข้าสู่ระบบนะผมแล้วก็กดจ่ายได้เลยนะขึ้น QR code อย่างนี้นะผมการเพื่อนเข้าแอปธนาคารที่มือถือแล้วก็สแกนจ่ายได้เลยนะผมสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะผมยอดเงินจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้นะผม ในส่วนของเมนูตั๋วนะครับผมหรือว่าเมนูติดต่อแอดมินนั่นเองนะผมเพื่อนก็พิมพ์ที่หัวเรื่องนะผมแล้วก็รายละเอียดตรงข้อความนะผมแล้วก็กดส่งตั๋วได้เลยนะผม แอดมินก็พร้อมตอบเรา 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะผมอันในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผม หากเพื่อนอยากมีรายได้เสริมรายได้พิเศษนะผมก็ copy ลิงก์ตัวนี้นะผมไปแชร์กับคนอื่นๆได้เลยนะผม จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมที่ 3% นะต่อยอดการเติมหนึ่งครั้งนะ ในส่วนของเมนูบริการทั้งหมดนะผม หากเพื่อนสนใจบริการอะไรต่างๆนะผมเพื่อนๆก็ดูคำอธิบายด้านขวานะผมอ่านรายละเอียดนะผมแล้วก็สร้างคำสั่งซื้อกันได้เลยนะ ตอนนี้ผมว่ายอดถูกใจยอดไลค์เราน่าจะทยอยเพิ่มขึ้นมาแล้วนะ ตอนนี้หนึ่งหัวใจแล้วหนึ่งไลค์นะผมกด refresh สักครั้งหนึ่งครับ ยังไม่เพิ่มนะผมเดี๋ยวผมจะตัดวิดีโอไปตอนที่ยอดไลค์ยอดถูกใจของเราเพิ่มขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับผม เอาผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะผมยอดไลค์ยอดถูกใจของเราก็ทยอยเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะผม รอไม่นานมากนะผมก็รอไม่ถึง10 นาทีกันเลยนะผม ถือว่าเพิ่มมาไว มากๆเลยนะผมอันนี้ส่วนสุดท้ายนะผมก็ขอฝากเว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะผมเว็บไซต์ smmdora นะผมเว็บไซต์ที่จะสามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดถูกใจยอดติดตามหรือว่ายอดคนดูให้กับเพื่อนๆได้นะผมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook TikTok YouTube Instagram นะผมแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆที่กำลังทยอยเข้าสู่เว็บไซต์นะผมหากเพื่อนๆสนใจจะใช้บริการก็สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้วิดีโอนะผมที่ผมแปะไว้ให้นะผมคลิกที่ลิงก์ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ได้โดยตรงเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะผมสวัสดีครับ